ความรักในเรื่องนี้ มาพูดกันถึงตอนท้ายๆพูดกันถึงเจ้าชาย และเจ้าหญิงองค์สองพระองค์ เคยพบกันเมื่อสมัยเยาว์วัย ในเรื่องได้บอกไว้ บอก ที่ทรงรายพระหัตถ์ ของเจ้าชายอุริสามีรายพระหัตถ์ไป และ รีเฟอร์กล่าวถึง เจ้าหญิงพระองค์น้อยนั้น ท่าน เล่าให้เจ้าชายพิริยพงศ์ซึ่งเป็นพระอนุชาของเจ้าหญิงพันพิราชว่า เธอยังทรงพระเยาว์มากเหลือเกิน แต่เจ้าหญิงพระองค์นั้นกลับบอกว่า ถ้าจะพยายามทวนย้อนไปอีก เจ้าหญิงทรงพระเยาว์องค์นั้นจำภาพได้นะ จำภาพได้ว่าพระจะมีงานในวังกัน เขาก็ยุ่งกันหมดไม่รู้จะทำไง ก็อุ้มตุ๊กตาเที่ยวเดินเดินไป เขาไปเจอเด็กผู้ชายสูงสูงคน เด็กผู้หญิงบอกว่าเด็กผู้หญิงก็ยิ้มเข้าไปหา แต่เด็กผู้ชายตัวสูงมองหน้าเฉยๆแล้วเขาก็ไม่ยิ้มด้วย เจ้าหญิงคนนั้นก็เลยบอกเข้าไปถามเธอว่างไหม เด็กผู้ชายไม่ตอบเรียกร่างนี้ เจ้าหญิงก็ชวนเรามาเล่นกันไหมล่ะ ฉันเหงา เด็กผู้ชายเพิ่งถามจะเล่นอะไร ตุ๊กตากัน เด็กผู้ชายบอกฉันเล่นตุ๊กตาไม่เป็น เอางี้ไหมมาเล่นซ่อนหากัน ในท้องพระโรงหลังท้องพระโรงเป็นห้องกว้าง มีเก้าอี้ที่เขาคลุมอะไรเยอะแยะ เด็กผู้หญิงคือเจ้าหญิงก็ชวนเด็กผู้ชายคนโตๆนะเล่นกัน จนขมุกขมับ และหลังจากวันนั้น เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายก็ได้เล่นกันหลายครั้ง ทุกครั้งก็เด็กผู้ชายเริ่มหัวเราะ เริ่มสนุกสนานกับการเล่น ตุ๊กตาเล่นซ่อนหาเล่นทุกอย่างเล่นกันสองคนเท่านั้นเองใครก็จะทำงานอะไรก็ทำไปแล้ว แล้ววันหนึ่ง ก็ถึงวันที่จะจากกัน เด็กผู้หญิงก็บอกเด็กผู้หญิงร้องไห้ แต่เด็กผู้ชายไม่ร้องไห้ แต่บอกว่าอย่าร้องไห้นะหญิงคนดี ไม่พรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้ อีกไม่นานหรอกจะกลับมาเล่นกัน เด็กผู้หญิงก็สั่งกลับมาจริงๆนะเด็กมาจริงๆนะมาเร็วๆนะ จริงสิ เด็กผู้ชายตอบงั้นแล้วก็จากกัน แต่เด็กผู้หญิง บอกกับพี่เลี้ยงเสมอว่า ตั้งหลายวันแล้วนะดมขวัญ เธอไม่เคยเสด็จมาอีกเลย เด็กผู้หญิงได้พูดถึงอย่างนี้ จนกระทั่งนานนานนานจนโต เธอก็บอกว่า เด็กผู้ชาย เจ้าชายองค์นั้น ไม่เคยกลับไปหาเธอเลย เธอรับสั่งว่าเพื่อนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลือกฐานะ ความเป็นอยู่ ความเป็นใหญ่เป็นโต ให้ทัดเทียมกันจึงจะเป็นมิตรกันได้ เพื่อนมีความหมายลึกซึ้งอย่างนั้น เพื่อน คือคนที่ปรับทุกข์ปรับร้อนกันได้ เพราะฉะนั้น ถ้าปรับทุกข์ปรับร้อนทัดเทียมกันไม่ได้ ไม่มีคำว่าเพื่อน มีแต่คำว่า คนอาศัยบารมี นี่คือเจ้าหญิงองค์ ยอกย้อน เจ้าชายเสนาบดี ซึ่งเป็นนักการทูตได้ เพราะฉะนั้นคนที่อ่านเรื่องนี้ ก็จะได้คำว่าเพื่อน มันแปลว่าอะไร ถ้าสำคัญที่สุดสิ่งที่มนุษย์ต้องแยกแยะคือ ความรับผิดชอบ ในชีวิตจริง กับหัวใจในความฝันไว้คนละทาง เมื่อเรารำลึกถึงความฝัน เราก็ยังจำ ความสุขในความฝันนั้นได้เสมอ แต่ความฝัน มันก็ยาก ที่จะเป็นความจริง ถ้าเผื่อว่า ในความจริงคนเราคนหนึ่ง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่เคยสามารถทำให้หัวใจฝันของเขาเป็นจริงขึ้นมาได้เลย นี่คือคำที่ เจ้าชายโอริส ตอบ กลับไปเหมือนกันว่าทำไม ท่านจึงไม่ได้เสด็จกลับไปอีกเลย ท่านมีงาน ท่านมีหน้าที่ ก็ได้แต่จำความฝันไว้อย่างนั้น ความผิดทั้งหมดของหม่อมฉัน ที่ทำให้ทรงเกลี้ยจนน้อยพระทัยอยู่จนบัดนี้ อยู่ตรงที่ว่า ริสาของฝ่าบาท มิได้เด็ดกลับไปอีกเลย เจ้าหญิงพระองค์น้อย เรียกเจ้าชายว่าริสา เรียกอยู่อย่างนั้น มาจนตลอดในยามรำลึกถึงก็จะเอ่ยถึงคำแต่เพียงคำว่า ริสา ไม่เคยเรียกโอริสาเลย วันนี้ ทั้งสองพระองค์ ได้เริ่มมีจดหมาย ติดต่อกัน แต่ สำคัญอยู่อันนะคะ ก่อนที่เจ้าหญิงพันพิราชจะทรงมีรายลักษณ์อักษรถึงเจ้าชายโอริสา เธอนำลายพระหัตถ์ของเจ้าชายโอริสา ซึ่งประทานใส่สร้อยไข่มุก ให้เจ้าหญิงไปเพราะเห็นพิริยพงษ์อยากได้ไปถวายพี่สาวนัก ก็เขียนว่าที่จริงท่านทรงให้ไปเอง คือแกล้งเล่นสกาเสีย จริง พี่ท่านแกล้งให้ ในความเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ เจ้าหญิงพันพิราชนำของทั้งสองสิ่ง ส่งขึ้นถวาย ให้พระบิดากับพระมารดาทรงทอดพระเนตรก่อน จนพระบิดาทรงอนุญาตว่า ก็ตอบเธอไปสิ ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน นั่นแหละ <coughs> เจ้าหญิงพันพิราชจึงกล้ามี ลายพระอักษรส่วนพระองค์ ตอบโต้กับเจ้าชายโอริสาได้ แต่ทุกครั้ง เมื่อมีจดหมายตอบมา ในฐานะเป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์จะนำ ขึ้นถวายให้พระบิดาหรือพระมารดา ทรงทอดพระเนตรเสมอ เพื่อจะให้รู้ว่า เธอไม่ได้ทำอะไร เกินเลยต่อกันเลย นี่คือสิ่งที่เราจะพูดกันถึงในพระราชวงศ์ว่า จะทำอะไรด้วย นับจากนั้นทั้งสองฝ่าย ก็มีจดหมายโต้ตอบกันมา และ กระทั่งมาถึงว่าวันหนึ่ง เจ้าหญิงพระองค์นั้น ได้พบริซ่าอีกครั้ง เมื่อท่านเสด็จมายังแคว้น ของเจ้าหญิง เพื่อจะ นำความเรื่องปัญหาใหญ่ ระหว่างกุสารัฐ กับ ทางอาณาจักรที่เกี่ยวกับสารวันถ้าคุณไปอ่านจะได้รู้ว่าดิฉันมาพูดอย่างนี้คุณคงไม่รู้ว่าแคว้นอะไรเป็นอย่างไรบ้าง แต่ในเรื่องนี้ สิ่งที่ดิฉันไม่ได้ทำแต่ในตอนหลังๆทำคือวาดแผนที่ประกอบ เวลาดิฉันจะเขียนนิยายเรื่องอย่างนี้ สมัยนี้นะคะ อย่างเช่นเจ้าชายแห่งรัตติกาล ดิฉันจะเขียนแผนที่การรบ ประกอบให้คนอ่านเข้าใจ แต่ยังเสียดายว่าในฝันนี้จะแก้ต่อไป คงจะต้องทำแผนที่ถวาย และ ความโศกสลดนั้นของเรื่องนี้ มาอยู่ตอนจบ ทั้งสองพระองค์ ได้จัดเตรียมงานอภิเษกกันแล้ว เจ้าหญิงพันพิราชเตรียมเครื่องทรง สำหรับงานอภิเษกเจ้าชายโอริสาบอกว่าการซ้อมรบครั้งสุดท้าย ในฐานะเป็นเจ้าชายเสนาบดีเสร็จแล้ว ท่านจะไปอภิเษกกับเจ้าหญิง และ เราก็จะได้ไปอยู่บ้านของเรา ที่แคว้นโอริสาสักที เจ้าชายโอริสาวางพระหัตถ์จากงานทั้งหมดแล้ว อีกครั้งเดียว ทำงานครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายจริงๆ เพราะ มีเสียงปืน ลั่นขึ้นนัดหนึ่ง แล้วก็ล้มลง บรรยายไว้ว่าดวงเนตรสีน้ำเงินแกมเขียว หลับแล้วก็ลืมอีกครั้ง มีแววเลื่อนลอย กระพริบพระเนตร 2-3 ครั้ง แล้วก็เม่อมองที่กิ่งหยาดฝนข้างบน ดอกไม้บานพอดี ดอกไม้ตัวแทนของเจ้าหญิง และจากนั้นพระเนตร ก็แจ่มใส ทอดมอง รับสั่งเพียง ดอกหยาดฝน จากนั้นแพทย์ก็ลนลานเข้ามาตรวจ ท่านก็ลูบดอกหยาดฝนมือตบ มาไว้บนพระอุระ แพทย์หลวงลนลานเข้ามาใกล้ ตรวจพระชีพจรแล้วก็ทูลว่า จวนแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ คือทูลผู้ที่ยืนดูอยู่หลายพระองค์เจ้าชาย จากนั้นท่านไม่รับสั่งอะไรอีกเลย นอกจากยิ้ม กับดอกหยาดฝน และอีกไม่กี่นาทีต่อมาก็สิ้นพระชนม์ นั่นคือ วาระสุดท้าย ของเจ้าชาย และครั้งนี้ เจ้าหญิง แห่งพรหมินทร์ เขียน อักษรอีกฉบับ เขียนทรงอักษรว่าริสายอดรัก ประโยคนี้ใช่ไหม ที่อยากได้ยิน หม่อมฉันตั้งพระทัยไว้ตั้งใจไว้ว่า จะถวายประโยคนี้ ที่ ริมโสตของพระองค์ในวันแต่งงานของเรา แต่บัดนี้เธอคิดแต่เพียงว่า ไกลไปจากที่นี่ ตรงขอบฟ้านั่น คือที่ประทับของ ริสายอดรัก ป่านนี้จะทรงทำอะไรอยู่นะ มันทมสนิทไม่รู้ตื่นอยู่ที่ใด จะทรงสุบินถึงยอดรักของพระองค์บ้างหรือเปล่า ในกล่องที่พีเรียพงษ์ส่งมานั้นบรรจุฉลองพระองค์สีม่วงเข้ม พับมาอย่างเรียบร้อย เมื่อคลี่ออกยังเห็นรอยสีแดง ซึ่งบัดนี้กลายเป็นสีน้ำตาลเกือบดำกระเซ็นอยู่ทั่ว โดยเฉพาะเป็นรอยใหญ่ตรงพระอุระ ตรงนั้นมีรอยขาดเป็นรูเล็กๆด้วย รอยนี้เอง ที่พรากเอาสิ่งที่รักยิ่งของหม่อมฉันไป นั่นคือ ตอนจบของเรื่อง ตอนจบท่านที่รับสั่งว่า ถ้าหม่อมฉันรู้สักนิด ว่าเวลาของเรามีน้อย ถ้ารู้สักนิดว่าจุดจบของเราจะเป็นอย่างนี้ พันพิราช จะรักลิสาให้มากกว่านี้ แต่ถวายความสุขให้สมกับระยะอันยาวนาน ที่ต้องจากกัน เพื่อเก็บไว้ระลึกถึงความหวานชื่นที่ผ่านมา เก็บไว้เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงบำรุงใจ ยามที่จะอยู่โดดเดี่ยวตลอดไป อดีตที่ล่วงผ่านไป เคยสุขสนุกใจ หรือจักหวนกลับมานอม หม่อมฉันฝากรอยจูบไปกับสายลม ฝากคำกระซิบทูลไปกับแมกไม้ และฝากน้ำตาไปกับสายธารที่ไหลริน เพื่อจะได้นำความไปกราบทูลยอดรักของพันพิราชว่า ลาก่อนเดี๋ยวเราก็ได้พบกัน นี่คือ ตอนจบ ของเรื่องในฝันที่บอกแล้วว่า เวลาแห่งความจริงของมนุษย์ เราต้องรับผิดชอบกับชีวิตมากมาย แต่ระยะเวลาความฝัน ของ เจ้าหญิงและเจ้าชาย เวลาแห่งความฝันของคุณที่จะได้อ่านความรักของสองคน มันมีอยู่ชื่อ ระยะเดียว ของในฝันท่านเอง ขอให้คุณที่นั่งฟังทั้งหลาย จงกลับไปรับกับความจริงในชีวิต ต่อสู้กับความจริงที่จะต้องผ่านเข้ามา